คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
What's up guys วันนี้พบกับแอดซัสลอเดิมเช่นเคยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เรามาพบกับเกมเดิมนะมาจองเว2นะ ผมจะเอาแม่งขึ้นมาให้ได้ไปบอกตรงเลยนะ มาครับ วันนี้น่าจะมีงบที่ 300 บาทนะ ผมฝากไว้ครับ จะมาปั้นให้เพื่อนๆดูนะครับผมเป็นสูตร auto นะ อันดับแรกนี่เราเคลียร์หน้าไปก่อนเลยนะ 30 ครั้งครับผมไป วี เนี่ยผมสังเกตมาหลายครั้งแล้วนะว่าไอมาจอง2เนี่ยไม่รู้ปรับใหม่หรือว่าอะไรนะ ไอใช้เวลาเคลียร์หน้า 30 ครั้งเนี่ยมันเข้าแบบแตกหน้าสวยตลอดนะ แต่ว่า 30 auto เนี่ย ผมเนี่ยจะไม่ซีเรียสนะครับผมถ้ามันไม่เข้านะเพราะว่าเหมือนกับเป็นการเคลียร์หน้าทิ้งไปก่อนนะ แล้วเราจะค่อยไปกดไม้ใหญ่เพื่อให้มันแตกเข้าเยอะๆนะครับผม แต่ว่าสลับงบ 300 บาทเนี่ยมันก็ไม่น่าที่จะกดไม้ใหญ่เยอะขนาดนั้นได้นะไม่งั้นหมดตูดแน่นอนฮะ ปั้นไม่ได้ครับผม แต่ถ้าไอ้5บาทเนี่ยไม้5บาทเนี่ยแล้วกด 30 ครั้งเนี่ยเข้า free spin นะ อันนี้ถือว่าโชคดีครับผมเพราะมันจะเป็นกำไรให้เราปั้นทุนต่อไปนะครับ ชิวๆนะฮะวันนี้ ก็วันนี้แบบผมเล่นบอกตรงว่าเล่นตอนบ่าย 3กว่าเท่าเวลาเมื่อวานนะครับผม แต่เมื่อวานเนี่ย scatter ไม่แตกนะ แต่ว่าแตกนอกเนี่ยโคตรจะดีนะครับผม มาดูสิครับว่าวันนี้ผมจะปั้นได้ถึงเท่าไหร่นะ แต่ว่ามาจอง2เนี่ยยังไงเข้า scatter เนี่ย ก็มีสิทธิ์ปั้นได้ฮะ ไปครับ ผมจะกด เป็น10ครั้งมา โบะเขาให้ มาฮะ scatter หล่นลงมาเพื่อน ก็ทำไมผมถึงไม่ได้มาจอง1นะครับผมเพราะว่าง่ายๆเลยนะ แบบโง่ๆเลยคือผมชอบภาพมาจอง2มากกว่านะ ภาพมาจอง2เนี่ยมันสวยกว่านะครับก็เลยว่าเอ้ยวาย3ตัว ก็เลยชอบเล่นมากกว่านะ แล้วอย่างคือมาจอง2เนี่ยมันดีอย่างคือมันแตกนอกเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าแตกไอ้ scatter ฟรีเนี่ย แม่งอันนี้โอเคกว่านะ เพราะว่าผมเคยเล่นมาจอง1แล้วเว้ยมันแตกนอกมันดีแต่ว่าพอเข้า scatter เนี่ยแม่งโคตรเกลือนะบางทีมันก็เสียดายนะครับ แบบว่ามันควรที่จะได้กำไรมากกว่านี้นะ ถ้าให้กูลุ้นแตกนอกอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ไหวนะบางทีถ้ากดไม่เข้าไม้เนี่ย ก็แบบจบกันนะ โบะเขาให้ โบะเขาให้ เฮ้ย ไปกันต่อครับ อีกสัก10ครั้งไป เพิ่มไม้เป็น10บาทนะฮะ สวย52บาท ก็ขึ้นขึ้นลงนะครับผมทุน ไม่มีอะไรมากมาย ปีใหม่เนี่ย เพื่อนๆไปไหนกันหรือเปล่าแต่ว่าคงจะไปไหนกันไม่ได้มากเท่าไหร่ละเพราะว่าติดแบบโควิดไง ถ้าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยก็คงแบบว่า ยากอยู่นะก็ไม่ยากหรอกฮะ แต่ว่าแล้วแต่คนดีกว่านะสำหรับแอดเนี่ยก็น่าจะแบบชิลๆแคมปิ้งอยู่แถวบ้านนี่แหละฮะเพราะว่าบรรยากาศหน้าหนาวนี่มันดีนะ มันจะมีปีที่แล้วเนี่ยผมไปแคมป์กับเพื่อนไว้หน้าหนาว ได้กินเหล้าปกตินี่แหละพอตกประมาณ ตีสองตีสามแม่งยกไม่ได้แล้วอะแม่งหนาวจะจัดนะไม่ถึงตีสองตีสามด้วยซ้ำเว้ย ประมาณตีหนึ่งกว่าๆเกือบเข้าตีสอง ไอ้เชี่ยคือมือสั่นแล้ว เมาก็ไม่เมานะ แต่ว่าถ้าแบบมูฟเข้าไปกินในบ้านเนี่ยมันก็ไม่อร่อยเท่าแบบ feel แบบว่าแคมป์แบบก่อกองไฟไง แต่ว่าคือมันหนาวจะจัดนะ ก็เลยกินกันต่อไม่ได้นะครับ อย่างเซ็งนะ แต่ก็สนุกครับสนุก ทุกปีที่มีเพื่อนหรือที่ไหนที่มีเพื่อนที่แบบว่าสนิทสนิทเนี่ยไปอยู่ข้างๆกันเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยมันสนุกนะ ปีนี้ผมก็น่าจะจัดหนักอยู่นะ หมายถึงว่าน่าจะเมาแบบหัวละน้ำอะไรเงี้ย ก็ปีใหม่นี้ผมขอให้ทุกคนเนี่ยอวยพรแบบ มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับผม ไปกันต่อครับ อันนี้คลิปเหมือนกูแบบอวยพรให้เพื่อนๆเลยนะแบบเหมือนคลิปวันเกิดอะไรเงี้ยไม่ได้คลิปแบบว่าเกมละ ไอสัตว์ ไปเลยครับผม คอมโบมาโบบะมาสวย ได้อยู่ได้อยู่ติดอีเต็มแผงสวยฮะ โอ้โหจบกัน37 บาทไม่เอาดิ ขอแบบ big win อะไรเป็นอย่างงี้ได้ปะ ขอแบบ big win เต็มแผงเฮ้ยนี่สวยนี่สวยไอสัตว์มาดิ big win แน่นอนครับผมอันนี้ โบะเขาให้คูณ5มา แตกมา500ครับผม ถึงปะวะ ตีไป500แล้วกันนะ กำไรมาแล้วครับโอ้โหกำไรมา200แล้วนะเมื่อกี้จะหมดตัวแล้วนะเหลือ100กว่าบาท ไปวัดใจมา20เหมือนจะมานะเพราะเมื่อกี้ไม้10มันเข้าแล้วไง ต้องขยับไปฮะ ถ้าเล่นไม้10ต่อไปเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ที่จะไม่เข้าต่อนะ แต่ถ้าขยับไม้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไล่หน้าใหม่ได้นะครับ ก็เป็นสูตรแบบปกตินะที่เขาทำกันนั่นแหละ ไป โบะมา โอ้โห scatter มึงแบบผมเพิ่งเห็นมา2ตัวแค่ไม่กี่ครั้งเองนะ ในที่ผมเล่นมาทั้งหมดนะครับ เอ้ยสาวๆนี่ทักแชทมาตลอดเวลานะ หยอกนะไม่มีครับผมเป็น message จาก SMS นั่นเองนะ โบะเขาให้ น้อยว่ะ ต้องเข้า scatter นะ ถ้ามี scatter เข้าเนี่ยผมว่าปั้นได้เร็วมากเลย ขอแค่1ครั้งก็พอ เพราะว่ามันมีกำไรปุ๊บเราสามารถแบบกดไม้ใหญ่ได้นะ ติดวายสวย มาอีกมาอีกสวย เฮ้ยสวยครับผมคูณ5มา700ครับผม มาแล้วเว้ย มา20 บาทครับ 1,200 แล้วฮะจาก300ไปขยับปีกครับผมไม้40 10 ครั้งไป โบะมาโบะมา โอ้ติดวายตัวเดียว เฮ้ย สวยครับผมเข้าไม้40พอดี เป็นไงเป็นไง มาเว้ยไม้40 บาท โคไปเอา ทั้ง big win ทั้ง scatter นะ บุเอ้ย2ตัวสวยครับผมเต็มแผง ติดทองเปล่าสวย มีวายเชื่อมอยู่สวยโอ้โหหมดแล้วป่ะ ว่าแล้วไง big win มาเท่าไหร่ครับผม3เอ้ย9 6เอ้ย1,000เลยเหรอเชี่ยเห็นไหม เข้า scatter เนี่ย combo โคตรดีนะบอกเลยเลื้อยมาลูกพ่อเลื้อยมามังกรทอง เอ้ยติดวายเชื่อมได้อยู่มั้งนะตัวเดียวแม่งเชื่อมยากนะครับ ถ้าติด 2-3 ตัวขึ้นไปเนี่ย ยังไงก็เชื่อมได้แน่นอน อย่าหลอกกันเล่นนะ อย่าบอกว่าให้มาแค่1,000นะ โอสัตว์อวยไม้40ตั้งเยอะแยะนะครับ1ครั้งสุดท้ายสวย เชื่อมมาเพื่อนสวย โอ้โหถ้ามีวายสัก2ตัวเชื่อมต่อได้นะ ผมว่า combo เมื่อกี้มีสิทธิ์ที่จะถึง1,000นะครับ โอ้จบกันไม่เป็นไร ได้มัน1,200ฮะโอเคครับผม ถือว่าแจ่มจรัสอยู่นะ1,200ครับผม กำไรทั้งนั้นนะ ไม่มีเสียนะครับไปกันต่อ ไม่ใช่ไม่มีเสียนะคือกูเสียโคตรเยอะเลยเว้ยแต่ว่าหมายถึงว่าที่เอาเพื่อนๆดูเนี่ยก็คือที่ผมปั้นได้นะครับ อย่าไปเข้าใจผิดนะว่าผมไม่เคยเสียเลยนะ ใครมันจะไม่เคยเสียละอุ้ย เชี่ยเมื่อกี้เต็มแผงเลย แต่30 บาทไอ้สัส <laughs> What the fuck เต็มแผงแต่30 บาทไง ผมไปกดไม้10 บาทเพราะว่าเคลียร์หน้าก่อนนะครับ เสียดายว่ะ โอ้โหเมื่อกี้ใส่ไม้50 40นะ โอ้โห บอกเลยบึ้มบั้มมาทีนึงเลยอะ เมื่อกี้เหมือนระเบิดเต็มหน้าเลยนะ แต่ว่าโอ้เราเคลียร์หน้าไงฮะไม่เป็นไรครับผม เสียดายเสียดายแค่เสียดายเฉย6 ครั้ง5 ครั้ง3 ครั้ง2 ครั้ง1ครับผม แมว scatter เข้ามา10 บาทนะ ตบให้นะตบให้นะ สวย0นี่ ยังติดมีอีก อะ ยังติดมีอีกนะ ไปครับ วัดใจหน่อย40 10 ครั้ง เมื่อกี้อยากใส่ไม้ร้อยนะแต่ว่าเอ้ย ไม้40บอกแล้วเห็นไหมโคตรดีครับผม ไล่ไม้ก่อน30ครั้งนะครับผมแล้วก็กด10ครั้งนะไม้40เข้า scatter วะ สวยติดวายไม้เชื่อมทอง นิดหน่อยนิดหน่อย โหจบ144ได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆปั้นขึ้นไปครับผมอย่าเป็นลมมาก แต่จริงๆแล้วแอดก็อยากใส่ไม้ใหญ่แหละแต่ว่าก็กลัวไม่เข้าไง ลุงนี้ใส่ดีกว่านะจะได้เข้า scatter เลยนะ แต่บางทีมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะ ที่ไม่เข้า scatter เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนไม้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับ ไปกันต่อครับผม โอ้อันนี้แม่ง ได้รุ่นน้อยวะ เฮ้ยสวยอยู่72บาท เอ้ยเมื่อกี้นึกว่า720นะ แม่ง72บาท โอ้โหแล้ว2ครั้งสุดท้าย เท่าเดิมเลย 1,200 แน่นอน โบะเขาให้มา น่าจะเท่าเดิมฮะ 1,200 นั่นไง ไม้40เนี่ยถ้าไม่แตก combo เยอะจริงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละ 1,200 1,300 1,500 นะ ไป เพิ่มไม้ดีกว่าไหม ไล่หน้าใหม่ก่อนครับผม30ครั้งเคลียร์หน้าทิ้งนะ แต่เวลาผมสังเกตดูเวลาไล่เคลียร์หน้าทิ้งเนี่ยไอ้เชี่ย combo โคตรสวยนะ แต่พอเข้าเจ้าจริงเนี่ยขยับไม้เป็นไม้ใหญ่เนี่ยมึงไม่ติด combo แบบเต็มหน้าขนาดนี้นะ คือแบบว่า ดูดิดูดิเห็นไหม เข้าทีละ 2-3 combo ไอ้บ้า แต่พอแม่งขยับไม้ใหญ่แม่งก็โอ้โหไม่เข้านะเสียดาย อีก15ครั้งครับผม ดูดิเต็มแผงตลอดเต็มแผงตลอด เกินไป ไม่เอา scatter เข้านะขออย่างเดียวคือมึงเต็มแผงได้เว้ยแต่ว่าอย่าเอา scatter เข้าถ้า scatter เข้านี่คือเสียดายจะจัดนะ เพราะเวลาเรากดต่อไปเนี่ยมันก็ต้อง ไม่เข้าอ่ะมันเข้ามาแล้วอ่ะ10ครั้งสุดท้ายอย่าเข้าก็เป็นพอ scatter โอ้โหดูดิ combo โคตรดีสัสแต่ว่าไม้มันเล็กไง ไป8ครั้งโอ้โหนึกว่าเข้า scatter อย่านะอย่านะอย่านะอย่าเพิ่งเข้านะ อย่าเพิ่งเข้านะครับ ก็ตอนนี้กำไรเราเนี่ยอยู่ประมาณ 3,000 ตีไปโอ้10คูณ10เลยนะ300คูณ10 3เอ้ยไม่ใช่ดิถูกละถูกละ ได้กำไรอยู่ที่ 2,000 2,700 แล้วกัน ไปฮะไม้ร้อย scatter scatter เอ้ยแต่งนอกมา เท่าไหร่500เมื่อกี้ scatter มา110ครั้งต้องเข้าแล้วเพื่อน มา สักหน่อย ยังไม่มาว่ะ น่าจะต้องอีก10 ครั้งไหม ไป โบมาโบมา ไม่เข้าขอแต่งนอกแบบ1,000ก็ได้1,000 2,000เนี้ยอะ เร็ว วิ วายติดวายมาสวยอยู่อุ้ย900สวยอยู่2ตัวเต็มแผงครับผมคูณ5มาคูณ5มาอีกครับผม คอมโบโบบามาแล้ว big win ครับผม 3,000 นะฮะ รวมเป็น 5,000 แล้วครับผม ไม่ลอยนี้ไม่เอาเรื่องอยู่นะ scatter อยากได้ scatter จัดๆนะ ไปวัดใจไหม200ป่ะ10 ครั้งป่ะ สุ่มเลยฮะ ถ้าไม่เข้าเนี่ยแตกนอกมาอย่างนี้ก็ได้ครับผม ได้หมดครับอย่างนี้ก็ได้ครับไม่ต้องเข้าก็ได้ครับ scatter แต่ขอ big win มารัวๆ ไป สวย น้อยไปอ่ะน้อยไปอ่ะขออีกขออีก โอ้อยากได้วายทั้ง2ตัวเว้ย ดูดิเวลาได้ตัวเดียวนี่คือแบบว่าไม่อยากจะลุ้นนะฮะ แต่ถ้าเข้า2เมื่อไหร่เนี่ย มาแน่นอน 6,000 ครับผม ไปต่อฮะ ไป410 ครั้ง วัดใจวัดใจไป ไม่เข้าก็พอครับผมถ้าเข้านี่ถือว่าโคตรดี เฮ้ย มาไอ้เชี่ยเฮ้ย ใจหายสัตว์เมื่อกี้นึกว่าไม่ได้ มา ติดวายมาอยู่เชื่อมได้อยู่ เชื่อมได้อยู่ ขออีก เท่าไหร่ 4,000 กว่าบาท โอ้โหได้มา 6,000 เท่าเดิมว่ะอีก10 ครั้งแล้วกัน คอมโบมาคอมโบมาสวย ติดวาย2ตัว อุ้ยเหี้ยติดวาย2ตัวไม่เข้าไอสัตว์ เฮ้ย เฮ้ยได้ สวยอยู่สวยอยู่ มาโบวายไม่ติด900สัตว์ อีกสัก10 ครั้งไป มันไม่ขึ้นมานะเอ้ยสวยครับผม ติด2ตัวเต็มแผงมาแล้ว มาแล้วครับผม10,000แล้ว10,000แล้ว โอ้โห เมื่อกี้มันลดลงไปนะ มาเปล่าสวยสวยสวยขออีกสัก combo 2 combo ก็ได้ให้มันถึง10,000ไป ถึงปะวะ โอ้โห พอดีกว่ามั้งครับ ไปอีกสักหน่อยไหมหรือว่าพอดี อยากให้มันถึงหมื่นอ่ะเพื่อนๆ ไปครับผม10 ครั้งไม่เสียดายนะลุย เฮ้ย เฮ้ยสวย ขอไอสัตว์เอ้ย ติดวายมา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ 9,000 จะถึงหมื่นแล้วอ่ะเอ้ยติดวายมา2 2เต็มแผงครับผม มาแล้ว ไม่เสียแรงที่กดมาไม่เสียแรงที่กดมา เหลือ4 ครั้ง3 2 1จบไหมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคครับผมพอดีกว่านะหนีดีกว่าครับผมไม่ไปต่อแล้วฮะวัดใจกันแค่นี้ก็พอนะครับใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเอาละฮะวันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บๆ